เคยคบกับพระเอกดัง ใบเตยพรพจี ลูกสาวผบช.ภ.6 หวานใจผู้กำกับโจ้ เคยคบกับพระเอกดังเคน ภูภูมิ จากกรณีข่าวดังร้อนไปทั่วโลกออนไลน์สำหรับกรณีข่าวของพันตำรวจเอกทิติสัน อุทธนผล ผกก.สภ.เมืองนครสวรรค์ หรือผู้กำกับโจ้ ที่มีคลิปหลุดออกว่อนโลกโซเชียล ในลักษณะที่คล้ายว่ากลุ่มตำรวจหลายนายช่วยกันทำร้ายผู้ต้องหาคดียาเสพติด โดยการใช้ถุงคลุมหัวหลายชั้น จนทำให้ผู้ต้องหาขาดอากาศหายใจ กระทั่งเสียชีวิตในที่สุด แต่ผลชันสูตรกลับออกมาว่าผู้ต้องหารายดังกล่าวเสพยาเกินขนาดจนเสียชีวิต ซึ่งปัจจุบันทางด้านผู้กำกับโจ้นั้นกำลังคบหาดูใจอยู่กับใบเตยพรพจี ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการวันบันเทิง โดยสาวใบเตยนั้นมีดีกรีไม่ธรรมดา เป็นถึงลูกสาวของพลตำรวจโทอภิชาติสิริสิทธิ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 และเป็นคนเซ็นคำสั่งย้าย ผู้กำกับโจ้หลังเกิดเรื่องฉาว และด้วยเหตุที่ทำให้หลายๆคนคิดว่าเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นนี้อาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรม เนื่องจากมีแต่คนใหญ่คนโตทั้งนั้น ล่าสุดต้องบอกเลยว่ามีชาวเน็ตเข้าไปถล่มที่อินสตาแกรมของสาวใบเตยกันอย่างมากมายเลยทีเดียว จนเจ้าตัวได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการตั้งค่าเป็นแบบส่วนตัวในทันที หลังจากเกิดเรื่องฉาวของแฟนหนุ่ม งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้าไปขุดว่าครั้งหนึ่งทางด้านสาวใบเตยนั้น เคยมีภาพคู่กับพระเอกดังอย่างเคน ภูภูมิ แต่ในขณะนั้นทั้งคู่มีภาพคู่ด้วยกันหลายครั้ง แต่ปฏิเสธความสัมพันธ์ และบอกว่าเป็นเพียงเพื่อนกันเท่านั้น ทั้งนี้เรื่องดังกล่าวเป็นเพียงเรื่องราวในอดีตของสาวใบเตยเท่านั้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิว